สาระดีๆ กับกองบริหารการคลัง
สวัสดีค่ะ สาระน่ารู้จากกองบริหารการคลังคลิปนี้ ขอเสนอขั้นตอนการเปิดบัญชีเงินฝากคลังค่ะ การเปิดบัญชีเงินฝากคลังนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ เมื่อหน่วยงานได้รับเงินนอกงบประมาณ โดยที่ผู้ให้เนี่ยให้แบบมีวัตถุประสงค์ ตามหนังสือของกระทรวงการคลังว10หรือชื่อเต็ม ข้อ 2 นะคะ ให้หน่วยงานตรวจสอบว่ามีบัญชีรองรับเงินฝากคลังหรือไม่ หากหน่วยงานยังไม่มี ให้ทำหนังสือแจ้งมาที่กองบริหารการคลัง โดยแนบเอกสารโครงการ ใบเสร็จรับเงินของโครงการ และเอกสารยืนยันการรับเงินจากโครงการ ส่งมาที่กองบริหารการคลังค่ะ เมื่อกองบริหารการคลังได้รับหนังสือจากหน่วยงาน ก็จะดำเนินการกรอกแบบฟอร์ม และส่งหนังสือไปยังกรมบัญชีกลาง เพื่อขออนุมัติเปิดบัญชีเงินฝากคลัง ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาเป็นจำนวนนานพอสมควร ซึ่งอยากจะให้หน่วยงานเนี่ยรอนะคะ และขั้นตอนสุดท้าย เมื่อกรมบัญชีกลางอนุมัติบัญชีเงินฝากคลังให้แล้ว เราก็จะแจ้งไปยังหน่วยงานว่าเรื่องของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับขั้นตอนการเปิดบัญชีเงินฝากคลังก็มีเพียงเท่านี้ หน่วยงานท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ดังนี้ สำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีสาระอะไรมาฝาก รอติดตามกันนะ